ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็มาชมกันต่อนะครับ องค์นี้ก็จะเป็น พระเนื้อชินนะครับ ชินตะกั่วนะครับผม มองไม่ออกนะครับว่าเป็นหลวงพ่ออะไร เพราะว่าตัวหนังสือลบไปแล้วนะครับ ดูไม่ออกเลยครับ คล้ายๆคำว่าดำนะครับ หลวงพ่อดำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ดำหรือว่าเต๋ รู้แต่ว่าเป็นพระที่มีเนื้อหาเก่านะครับ เก่า เก่ามากเลยนะครับ องค์เนี้ย เป็นพระ ชินตะกั่วที่เนื้อหาเก่ามากๆ เงาวับเลยนะครับ เพราะว่า ผมใช้สำลีปัดฝุ่นไปแล้วนะครับ ทุกองค์ที่ผมนำมาถ่าย ผมใช้สำลีทำความสะอาดหมดทุกองค์ เก่ามาก เพื่อนๆบางท่านก็อาจจะทราบนะครับ เห็นยันนี้ก็ อาจจะ ร้องอ๋อเลยนะครับ เพื่อนๆที่ทราบ ถ้าเห็นยันตรงนี้ก็คือจะร้องอ๋อเลย พระเนื้อตะกั่วเป็นพระที่ดูแล้วเก่ายากนะครับ พระที่ทำจากตะกั่วนี่จะดูแล้วเป็น เป็นพระที่เก่ายากนะครับ แต่องค์นี้ หยิบขึ้นมา ส่องนี่ รู้เลยว่าเป็นพระเก่า เนื้อนี่เงาวับเลย เพื่อนๆดูนะครับ คราบสีดำ สีน้ำตาล คราบสีขาวๆคุมอยู่นะครับ ปกคลุมอยู่ เก่าเก่าองค์นี้เก่า เสียดายตรงตัวหนังสือนี้ลบไปแล้ว มองไม่ค่อยเห็น เพื่อนๆดูครับ ออกเป็น สนิมออกขึ้นมาเป็นสีแดงๆนะครับ สีคราบขององค์พระจะออกมาสีแดงๆน้ำตาลแดงๆ ปน คราบสีดำสีขาวนะครับ คุมกันอยู่ บ่งบอกถึงว่าพระนี่ ผ่านกาลเวลานะครับ จะเป็นชื่อหลวงพ่ออะไรก็ไม่ทราบนะครับ รู้แต่ว่าเป็นพระเก่าครับ โอ้ดู เก่าจนเงา ขึ้นเงาเลย ผ่านไปครับผม มาชมอีกองค์หนึ่งเป็นพระอะไร เป็นพระเจ้าสัวนะครับ เป็นพระเจ้าสัว ชุดนี้ผม ไม่ทราบที่เลยนะครับ ต้องขอพระอภัยมณีเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม คือเราไม่ทราบเราก็บอกว่าไม่ทราบนะครับ เราจะไปบอกว่า เป็นพระนั้นพระนี้ก็ไม่ได้นะครับ มันไม่ถูกต้อง ไม่รู้ก็บอกก็บอกว่าไม่รู้นะครับผม รู้แต่ว่า เป็นพระเจ้าสัวนะครับ ทรงแบบนี้ก็จะมีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ แต่องค์นี้ไม่ทราบว่าจะใช่หรือไม่นะครับ องค์นี้ก็เป็น พระเก่าอยู่พอตัวอยู่ ดูจากห่วงนะครับ ห่วงเป็นห่วง ห่วงเล็กๆแบบนี้ ซึ่ง หลังๆมาเห็น เห็นมีพระที่ออกลักษณะแบบนี้จะเป็นห่วงเล็กๆ ห่วงหนาๆนะครับ ห่วงหนาๆรูเล็กๆ แต่องค์นี้เป็น หูบางๆนะครับ รูใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีรอยเชื่อมนะครับ มีรอยเชื่อมด้วย ส่วนด้านหลัง ด้านหลัง ก็จะมี มีรอยจานนะครับ ด้านหลังนี้มีรอยจาน ด้านหลังนี้มีรอยจานอักขระอยู่ครับ ตรงนี้จะเป็นตัวใหญ่ คล้ายๆตัวอุนะครับ ตรงนี้ก็คล้ายๆตัวอุ ส่วนช่วงนี้ก็จะคล้ายๆอะละ ทำนองประมาณนั้นนะครับผม แต่ตรงนี้คล้ายๆกับเป็นตัวอุ กับตรงนี้ อันนี้ตัวอุตรงตัวใหญ่ ผม คิดว่านะครับ ลองลงกล้องดูนะครับ พระที่ทำความสะอาด ปัดฝุ่นปัดอะไรออกมันก็ ดูสะอาดสะอ้านดูดีนะครับผม ถ้าเราไม่ปัดไม่ทำความสะอาดเพราะ พระเพิ่งเราเพิ่งได้มา มันก็จะ บางทีเราก็โดนฝุ่นนะครับ ก็ต้องจำเป็นต้องทำความสะอาดก่อน เงาบังอยู่นะครับ มองไม่ค่อยเห็น ยันนะครับ จริงๆมีตัวอักขระยัน อยู่นะครับ เขาเขียนไว้อยู่ เพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ จะมีอักขระยันเขียนจาน รอยจานพูดง่าย ว่ามีรอยจานอยู่ด้านหลัง หามุมไม่เจอ ยังหาไม่เจอเลย ลองขยายอีกหน่อย ทีนี้ต้องเจอ นี่ครับ เป็น รอยจานนะครับ นี่เป็นรอยจาน แต่เป็นรอยบางๆนะครับ ต้องสังเกตดูดีๆว่าเป็นรอยจาน แต่บางมาก จานไม่แข็งแรงเท่าไหร่ นี่ครับผมเนี่ย เป็นเงานะ หูเป็นหูเชื่อมนะครับ เป็นหูเชื่อม ผ่านไปครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มาอีกองค์หนึ่ง โอ้เริ่มจะมืดแล้ว ผมเองก็ถ่ายช่วงห้าโมงเย็นนะครับ ห้าโมงกว่าๆแล้วก็ มืดครึ้มด้วย เหมือนคล้ายฝนจะตก องค์นี้ก็จะเป็น เป็นล็อกเก็ตนะครับ ล็อก ไม่ใช่ล็อกเก็ต เป็นพระแบบองค์เล็กๆ เป็นหลวงพ่อเงินองค์เล็กๆนะครับ ต้องลองแกะออกมาดูนะครับ ผมก็ยังไม่ ไม่ได้แกะ ลอง ลองแกะออกมาดู จะเป็นยังไง อุ้ย หล่นเลย เป็นหลวงพ่อเงินองค์เล็กๆ แต่ว่า เนื้อหาก็ หลวงพ่อนั่งยิ้มเลย องค์เล็กๆเหมาะสำหรับ เด็กๆนะครับ เด็กๆหรือว่าผู้หญิงนะครับที่ ชอบ ห้อยพระองค์เล็กๆนะครับ ก็ถือว่าเนื้อหาโอเคนะครับ จริงๆมีองค์ใหญ่อยู่องค์หนึ่ง มีหลวงพ่อเงินองค์ใหญ่กับระหว่างองค์ใหญ่กับองค์เล็ก องค์ใหญ่น่ะเห็นชัดเจนนะครับ แต่ว่าองค์เล็กนี่เห็นไม่ชัด เห็นแต่ความคม ผมก็เลยเลือกองค์นี้ ครับผม เอาผ่านไปมาชมองค์สุดท้ายนะครับ มีอีกองค์หนึ่ง โอ้ องค์นี้เป็นพระเหรียญนะครับ เป็นพระเหรียญ ซึ่งก็ ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสังวาลนะครับผม หลวงพ่อสังวาล เขมจารีนะครับ วัดดอนกระเบื้อง อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ เหรียญนี้ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับผม เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผม เนื่องในวาระ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เหรียญพระครูสังวาล เขมจารีนะครับ มีเลขหนึ่งอยู่ตรงสังฆติ น่าจะเป็นรุ่นหนึ่งหรือเปล่านะครับ ผมเห็นว่าเหรียญนี้มีความคม ความ คลาสสิก สวยงามนะครับ เขาทำแบบคลาสสิกคล้ายๆเหรียญทรงทรงโบราณนะครับ เป็นเหรียญคล้ายๆทรงโบราณ ก็น่าจะเป็นพระเกจิดังทางจังหวัดราชบุรีนะครับ คนทางพื้นที่ก็อาจจะรู้จัก ท่านนะครับ แต่ว่าผม ก็ไม่ไม่ค่อยทราบนะครับ ข้างหลังเป็นพระพุทธรูปนะครับเป็นรูป พระพุทธมงคลนะครับปางมารวิชัยนะครับ โห เรียบร้อยนะครับ โหเรียบร้อย ถ้าโหเรียบร้อยแบบนี้ทั้งหน้าทั้งหลัง โอกาสแท้ค่อนข้างจะเยอะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ครับผม ครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกคนนะครับ สวัสดีครับ